ที่โทรเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ ก็ทางพี่หนูของเรานะคะ คุณพจกรนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของ The Grand Four Wing ศรีนครินทร์
ครับ
ก็จะมอบให้
ได้ครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าคืนฟ้าใสล่ะคะ มีส่วนลดพิเศษอะไร สมมติถ้าจะมาใช้บริการนะคะ
อ๋อ เราจะทำราคาพิเศษลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็น
ก็ได้นะฮะทำเป็น discount card ให้ครับ
discount card
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้ครับทำให้เป็นพิเศษ
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ทางรายการคืนฟ้าใสนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการขายและการตลาด The Grand Four Wing ศรีนครินทร์ค่ะนะคะ แล้วก็สิบสายแรกที่โทรเข้ามานะคะ พี่หนูนะคะ ใจดีค่ะ มอบ voucher ให้ทางท่านผู้ชมนะ ให้มาทานอาหารบุฟเฟ่กลางวันฟรีค่ะนะคะ ก็มูลค่าใบหนึ่งก็เกือบ สองพัน นะทั้งหมด ห้า ใบก็ หนึ่งหมื่น แล้วล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
รีบโทรเข้ามานะคะ ตอนนี้แนนต้องขอขอบคุณนะคะ พี่หนูของเราค่ะ คุณพจกรค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด The Grand Four Wing ศรีนครินทร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสัมผัสอินเดียยุคใหม่กับโปรแกรมโปรโมชั่นแห่งปี แอบดูอินเดียยุคใหม่ เที่ยวมรดกโลก กุตับมีนาที่งดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบอินเดียโบราณ ประตูอินเดียซึ่งใหญ่โตใจกลางเมืองอินเดียเกต รัฐพัฒภาวัน รัฐสภาตามแบบฉบับของอังกฤษ ถนนราชบาท ถนนแห่งประวัติศาสตร์ และราชกัดอนุสาวรีย์รำลึกถึงวีรบุรุษมหาตมะคันธี ชมสิ่งมหัศจรรย์โลกอนุสรณ์ความรักชั่วนิจนิรันดร์ที่งดงามท่ามกลางแสงอาทิตย์ แสงจันทร์และแสงดาว ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองในราคาถูก ลิ้มรสอาหารอินเดียรสเลิศ เที่ยวนิวเดลี เดลี อัคระ ทัชมาฮาล สี่วันสามคืนในราคาโปรโมชั่น เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
I love my India.
เปิดโลกใหม่ไปกับ เอ็น เค ลอมบอก เกาะในฝันมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส เอ็น เค Express Travel ขอเชิญท่านสัมผัส วัฒนธรรมเก่าแก่สมัย ห้าร้อย ปี ของชนพื้นเมืองซาสัก นั่งรถม้าซิโคโม เอกลักษณ์เก่าแก่ของเกาะลอมบอก เที่ยว หมู่บ้านสุคาลาล่า หมู่บ้านเครื่องปั้นโคลนเผา และไข่มุกทะเลใต้ที่มีชื่อเสียง ตลาดพื้นเมือง หาดทรายสีขาวน้ำทะเลสีคราม เที่ยวลอมบอกแถมบาหลี ในราคาพิเศษ ด่วน สามสิบห้า ที่แรกเท่านั้นนะคะ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
Manjakan aku
ขอนำท่านสู่กรุงปักกิ่ง เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการของประเทศจีน นำท่านเยือนกรุงปักกิ่ง สัมผัสวัฒนธรรมและอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ชมกำแพงเมืองจีน พระราชวังกู้กง หรือพระราชวังต้องห้าม จัตุรัสเทียนอันเหมิน หอบูชาเทพยดาและบวงสรวงเทียนฐาน วัดรามะ พระราชวังฤดูร้อนของพระนางซีสีไทเฮาทะเลสาบและเรือมังกรในพระราชวังช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดพื้นเมืองและตลาดรัสเซีย โชว์กายกรรมปักกิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ ลิ้มรสเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่อร่อยเลิศพิเศษแถมกระเป๋าสวยหรู เปิดเมืองแปลก สองพัน ปี จองจู ประเทศเกาหลีใต้ พบมนต์เสน่ห์และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่น่าประทับใจ ชมหมู่บ้านวัฒนธรรม พระราชวัง ถนนภาพยนตร์ ถนนแต่งงาน และถนนวัยรุ่นที่มีแฟชั่นที่ทันสมัย นมัสการ และขอพรที่วัดปาวูจองซา ที่มีพระนอนที่ยาวที่สุดในโลก สนุกสนานในเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา ช้อปปิ้งที่เมียงดอง ทงเดมุน จองด่วนในราคาพิเศษ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
วันเสาร์แม่มา เฮ้ย สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพ่อ
เซ็นทรัลแอร์เหรอลูกเราเชื่อไม่ทิ้งแถว
ไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่ปี Central Air ก็เอาอยู่ Central Air ประหยัดไฟใช้นานปี
นะคะหลังจากพาท่านผู้ชมนะคะไปสัมผัสแล้วก็ไปพบปะความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดนะคะ The Grand Four Wing ศรีนครินทร์ค่ะพี่หนูของเรานะคะคุณพจกรค่ะตอนนี้นะคะเราไปเจอสาวสวยค่ะคุณนภัสนันท์หรือน้องปูเป้ค่ะจะพาท่านไปชมโรงแรมหรูหรานะคะ The Grand Four Wing ศรีนครินทร์ค่ะไปเจอน้องปูเป้กันเลยค่ะ
Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสนันท์เรืองสูงเนินนะคะ
Te doy toda mi vida.
เป็นผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรม The Grand Four Wing Convention ศรีนครินทร์นะคะ วันนี้นะคะปูเป้จะพาเดินชมดูโรงแรมนะคะ ว่าโรงแรมของเรามีบริการอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดินตามปูเป้มาเลยค่ะ
Te dijo te amo.
We take the floor. Nothing is forbidden anymore. Don't let the world in outside. Don't let a moment go by. Nothing can stop us tonight.
ค่ะ และที่นี่ก็คือห้องอาหารนานาชาติแกรนด์คาเฟ่นะคะ ซึ่งให้บริการอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันและบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำนะคะ ในราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบวกๆเท่านั้นเองนะคะ ห้องอาหารนี้นะคะก็จะมีบริการอาหารทั้งไทย จีน ยุโรป ญี่ปุ่นนะคะ เชิญตามเป้เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
Young girls with eyes like the desert.
Esta noche bailamos.
It all seems like yesterday, not far away. Tropical the island breeze, all the nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes, the Spanish lullaby. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo.
Tonight I'm yours. We can make it happen, I'm so sure. Now I'm letting go. There is something I think you should know. I won't be leaving your side. We're gonna dance through the night. I wanna reach for the stars. Bailamos. Let the rhythm take you over. Bailamos. Te quiero, amor mío.
I fell in love with San Pedro. Warm wind carried on the sea, he called to me. Te dijo te amo. Te dijo te amo. I pray that the days would last, they went so fast. Tropical, the island breeze, all the nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the samba played, the sun was up so high, ring through my ears and sting my eyes, the Spanish lullaby. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo.
และที่นี่นะคะก็คือห้องอาหารจีนอาเก่งอาบโรนนะคะ ซึ่งจะขึ้นชื่อในเรื่องของเป๋าฮื้อนะคะ แล้วช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เชิญเข้ามาดูได้เลยค่ะ
Te amo. Te dijo te amo. Te dijo te amo.
และถัดจากห้องอาหารจีนมานะคะ ก็จะขอแนะนำห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าห้องอาหารญี่ปุ่นตันโจซูชิบาร์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะบริการอาหารญี่ปุ่นนำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะ เราจะขายอาหารญี่ปุ่นที่สดแล้วก็ใหม่นะคะ จะเน้นที่ซูชิบาร์นะคะ ตามเป้เข้าไปดูด้านในเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เป้ก็มายืนอยู่บริเวณชั้น สิบ ของโรงแรมนะคะ อันดับแรกเลยเป้จะขอพาไปดูสระว่ายน้ำที่บริการให้แขกก่อนนะคะ เชิญดูด้านนี้เลยค่ะ
Esta noche bailamos.
Te dijo te amo. Te dijo te amo.
Esta noche bailamos. Te doy toda mi vida.
ค่ะ แล้วที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป้ขอแนะนำนะคะ ก็จะเป็น fitness center นะคะ ที่เรามีไว้บริการสำหรับลูกค้าที่มาพักที่นี่นะคะ ภายในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ มีเครื่องเล่นประมาณ สิบ อย่างได้ แล้วก็จะมีเทรนเนอร์นะคะ ที่คอยให้บริการและคำแนะนำลูกค้าในการออกกำลังกายที่ถูกต้องค่ะ
Them anymore. Don't let the world in outside. Don't let a moment go by. Nothing can stop us.
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะที่เราพาไปชมนะคะก็จะมีห้องอาหารจีนห้องอาหารนานาชาติและห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะแล้วมีบริการ fitness center และก็สระว่ายน้ำด้วยนะคะนอกจากตรงนี้แล้วทางโรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นศรีนครินทร์นะคะก็ยังมีบริการห้องพักนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมดสาม type นะคะได้แก่ห้อง deluxe ห้อง Grand Deluxe และห้องสวีทนะคะและนอกจากห้องพักแล้วเรายังมีบริการห้องจัดเลี้ยงสัมมนา งานแต่งงานนะคะซึ่งตรงนี้เราอยากจะให้โรงแรมของเราเป็น hotel wedding นะคะ โรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นศรีนครินทร์นะคะอยู่ไม่ไกลจากในเมืองเท่าไหร่เลยนะคะค่ะท้ายนี้นะคะเป้ก็ขอฝากโรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นศรีนครินทร์นะคะให้กับท่านผู้ชมรายการนี้นะคะหวังว่าท่านคงจะแวะเยี่ยมชมแล้วก็มาใช้บริการที่โรงแรมนะคะท้ายนี้เป้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
We can make it happen, I'm so sure.
หลังจากเราชมโรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เปิดฟ้าสู่โลกกว้างวันนี้นะคะ เชิญชมนะคะประสบการณ์ยางต่างแดนของแนนซี่เชิญชมเลยค่ะ
ถ้าเกิดตัวข้างกระทั่งตรงนี้แล้วเป็นหลัก
อืมให้ดูที่มือกับเท้า
นะครับที่ตับ ใช่ตรงนี้คือตับ
ว่ามีสีอะไรเปล่า
นะครับ ใช่
ตับ
ทำไมอย่างที่เหมือนอย่างผู้หญิงบางท่านเนี่ยถ้ายังเป็นเนื้องอกไปเคยเคยเป็นเนื้องอกแล้วก็ผ่าตัดไปแล้วตรงเนี้ยมันมันจะมันจะมีที่ว่ามีเส้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ตรงเนี้ย ตัวนี้จะเป็นช่วยรักษาอย่างผู้หญิงเนี่ยก็อย่างที่เวลาประจำเดือนมามีปวดท้องนะผมเลือดไม่สมบูรณ์ฮอร์โมนฮอร์โมนไม่ดีฮอร์โมนผิดปกติอย่างที่บางท่านเนี่ยก็จะเกิดกระฝ้านี่ครับผมเกิดผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนตรงนี้ด้วยครับผมให้ตรงนี้สามารถช่วยรักษานะครับผมแล้วอย่างที่ผู้หญิงใกล้ถึงที่วัยทองเวลาอย่างเอ่อตัวเองอ่ะบางท่านก็ยังไม่มีความรู้สึกเหมือนหงุดหงิดเอ่อหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายบางบางท่านก็ไม่รู้ตัวครับผมแบบนี้เกี่ยวกับว่าใกล้ถึงที่วัยทองอ่ะมันที่ฮอร์โมนเลือดลมเลือดผิดปกติ
สบายเห็นบ้านนวดเท้า ดิฉันเป็นนางแบบเอง
เออ ฟังไป
อ่ะ อันนี้เขา
อันนี้ปั้นเดียวกันใช่ไหม ปั้นเดียวกัน
คนละบ้าน
บ้านเดียวกัน
คนไทย
คนไทยเหมือนกัน
นี่ไงทุกคนก็นวดกันหมดค่ะ
อย่างพวกของเทียมส่วนใหญ่ก็ มีไม่มี อย่างร้านปุยมะมันก็เขาราคามันควบคุมทุกอย่างเหมือนไทย ปุยมะมัน
เขานี่บริการนวดเท้าฟรีไง
ทุกว่าปีไม่ใช่เป็นราคามันตัวนี้ก็เป็นใช้ยาที่ว่า
มาจีนก็สบายเห็นปะ รู้ว่าเราปวดเมื่อยก็จะนวดให้ อันนี้ก็ทายาให้ด้วยเห็นป่ะ เอ้ยเธอได้คนนวดดีนะ อิจฉา
ฮะ
ไปดูคนโรคประสาท เห็นป่ะ สิบห้านาทีไม่ต้องคิดตังค์ แปดร้อยหยวนถูก
像你这个屁这样
ทั้งชุดเลยอ่ะ ถูก แต่ถ้าแยกซื้อมันเกือบสองพันหยวนนะ
这样
นั่นไง
对，可以这样。
ทาหัวใช่ป่ะ ร้อนมะ